สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผมวันนี้ New Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ก็มาติดตั้งกล่องท้ายเป็นกล่องรุ่น SHAD เอส เอช สี่สิบเจ็ด นะครับ นี่ เอส เอช สี่สิบเจ็ด ฝาคาร์บอน ทับทิมแดงนะครับ แดงสะท้อนแสง มันจะมีทับทิมแดงกับทับทิมขาวนะครับ ตัวนี้ใส่หมวกได้ถึงสองใบเต็มๆนะครับ ขนาดความจุ สี่สิบเจ็ด ลิตร ภายในเขาก็นี่ครับโล่งๆเลย ตัวนี้จะไม่ไม่มีสายรัดหมวกมาให้นะ วัสดุก็พลาสติกแข็งแรงเลยครับ สองขอบด้านบนก็จะมีขอบยางกันน้ำรอบใบนะครับ ครอบทับด้านในลงมาอีกชั้นหนึ่ง ขับรถตากฝนลุยฝนไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ก็ถอดนี่นะครับหิ้วเข้าที่พักได้ นี่ครับ ตัวใหม่ล่าสุด ทับทิมเป็นสีแดงเข้ากับรถพอดีเลย รถก็เป็นสามห้าศูนย์สีแดงนะครับ ตัวนี้มีโปรซื้อพร้อมเบาะพิงลดราคาอยู่นะ แชทข้อดีเลยครับเบาะพิงจะเป็นฟองน้ำนั่งพิงสบายแน่นอนรับประกัน นี่ นี่ครับผมกับสามห้าศูนย์ ติดกล่องท้ายเป็นรุ่น SHAD เอส เอช สี่สิบเจ็ด ลิตร สนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยครับ